มันน่ามหัศจรรย์นะ แต่เราหลับตาแล้วเห็นคน เกิดขึ้นที่กลางกายของเรา ในสภาวะที่เราไร้ตัวตนนี่นะ ตัวของเราหายไป หัวใจของเราไปหยุดนิ่งอยู่ในกลางที่โล่งว่างสว่าง บริสุทธิ์ ใจเกลี้ยงเกลา จากอุปกิเลส แม้ยังไม่หมดกิเลสนี่นะจ๊ะ แต่มันเกลี้ยงเกลาไปในระดับหนึ่ง มันจะผ่องใสนะ มีความสุขสดชื่นอยู่ภายใน มี ใจที่นิ่งแน่น และนุ่มนวลนะ มันจะนุ่มนวลนี่นะแล้วก็มีพลังแล้วก็วึดโอ้ อยู่เฉยๆเลยนะคนกลางกายผุดขึ้นมานะ ขึ้นมาเลยอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี่เห็นไหม ไม่ต้องรู้อะไรมาก่อนแค่นั่งเฉยๆ และชีวิตของท่านผู้นั้นก็เปลี่ยนจาก ความทุกข์ มาสู่ความสุข จนลืมไปแล้วว่าเมื่อวานนี้ยังมีความทุกข์อยู่ แต่ลำพึงลำพันเรื่องความทุกข์ ให้ยอดกัลยาณมิตรฟัง แต่วันนี้ไม่ใช่แล้ว เปลี่ยนเรื่องคุยใหม่แล้ว ด้วยความรู้สึกที่ใหม่แตกต่างไปจากเมื่อวานนี้ และความมหัศจรรย์ใจเกิดขึ้น ว่าผิวกายภายนอก เป็นคนผิวสี สีจัดจ้านเดียว <laughs> แต่ภายในกายเหมือนตัว ภายนอก แต่ผิวนั้นน่ะ ผุดผ่องใส ใสสว่าง ใส แจ๋วเลยใสเจี๊ยบเจี๊ยบ ตอนแรกค่อยๆใสกันจะใสกิ๊กกิ๊ก พอใสกิ๊กกิ๊กแล้วก็ใสเจี๊ยบเจี๊ยบโอ้ ว้าว <laughs> มหัศจรรย์ใจจะต้อง รอคอย วันพรุ่งนี้ไม่ไหวเนี่ย ต้องรีบถามเลย ว่ามันอะไรเนี่ย บอกเอ้า ก็อยู่เห็นอะไรล่ะ มันตัวฉันนะ แต่มันไม่ใช่ตัวฉันน่ะ แล้วมันฉันคือใครเนี่ย เพราะผิวมันแตกต่างกัน แล้วอยู่ชอบกายไหนฉันชอบฉันข้างใน ข้างในเนี่ย พอผ่านไปอีกไม่กี่วัน โอ้มาอีกแล้วน่ะ คนใหม่มาอีกแล้ว สวยทีเดียว แล้วบนหัวนะภาษาคนนะจ๊ะ เนี่ย เป็นรูป โลตัส ดอกบัว ไม่รู้อะไรเลยพระยอดกัลยาณมิตรไม่ได้บอกอะไร นอกจาก stop <laughs> in stop center of center สั้นกระชับ ประทับไปอยู่ในใจเห็นไหม นี่ไง เกิดขึ้นมา แล้วทุกอย่างก็ลงตัว ระบบความคิดถูกจัดระเบียบ คำพูดเห็นไหม ถูกจัดระเบียบ เรียบเรียงใหม่ การกระทำดูสงบเสงี่ยมสง่างามถูกจัดที่มีระบบระเบียบที่เก่งๆกลางๆมือไปทางขาไปทาง ปากไปทางเลย ดวงตาก็โยเยเนี่ยเวลาคนอารมณ์ไม่ปกตินี่นะ มันจะเปลี่ยนแปลง เวลาสับสนน่ะ มันจะขยายมาสู่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะสับสนด้วย สับสน นี่ แต่พอ ถึงคราวสุขสันต์พอใจเป็นระบบระเบียบโอ้ว้าวออกมาเห็นไหม เพราะการจะจัดระเบียบโลกใหม่ต้องจัดระเบียบโลกในตัวของเราให้ลงตัวก่อน เมื่อวานนี้พระลูกชายเอาข้อมูลมาว่า หลวงพ่อครับผม จะไป ต่างประเทศเอาไปไหมลูก ไปร่วมงานสันติภาพสากล ที่ไหนลูกที่ไหน เบลเยียมครับ เยี่ยมด้วยเหรอ เยี่ยมใคร ไม่ใช่ครับผม <laughs> นานาชาตินะครับ หลวงพ่อครับนานาชาติเขาไปประชุมกัน จัดวันสันติภาพ สากลของโลก ในวันที่21กันยายน ที่จะถึงนี้นะ แล้วเขาทำไงกันบ้างล่ะ นี่ครับแล้วก็เอาภาพไปดูนะ ตีระฆัง หนึ่งทีเพื่อสันติภาพโลกว้าว โอ้ลูกเอ้ยมันมหัศจรรย์จะทำได้แล้ว ว้าว นี่ก็ตี มากี่ทีแล้ว อ๋อ เริ่มต้นเมื่อปีถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะจ๊ะ2524มั้ง โอ้ตีไปปีละครั้งเนี่ย กี่ทีแล้วเนี่ย <laughs> แล้วเรามาเกิดขึ้นไหม สันติภาพโลกอ่ะ เอาคือยังครับ แล้วไปไหมลูก ก็เขาเชิญมาประชุมแล้วครับ อะไรให้ใครไปนี่ครับก็เอาภาพมาให้ดูนะ จะเป็นตัวแทนของหลวงพ่อหลวงพ่อ ช่วยเขียน ร่างคำอะไรให้เขาอ่านหน่อย เดี๋ยวเขาจะกล้าอ่านเลย ถ้าคอยเขียนแล้วเขากล้าอ่านแล้ว <laughs> ก็เลยยังไม่ได้เขียนกันนะ บอกลูกตีสักล้านครั้งนี่นะ <laughs> สันติภาพมันก็ไม่เกิด ตอนนั้นนั่งอยู่ในรถนะ กำลังจะไป60 ปีอาคาร60 ปีเพราะชอบไปที่นั่นนะมันสบายใจ <laughs> ตรงนั้นเนี่ยนะ ก็เขาจะใช้แล้วครับเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว เขาจะกล้าอ่านเลยจ๊ะ ทำไมล่ะครับก็นี่นะ เอาว่าคำถามแรกก่อน <laughs> อยากให้เกิดขึ้นจริงไหมสันติภาพ แล้วคุณรู้จักหรือเปล่า สันติมันอยู่ตรงไหน เนี่ย สันติเนี่ยอยู่ตรงไหน ภาพแห่งสันติมันจึงจะเกิด นี่นะจ๊ะ ต้องรู้จักก่อนว่าสันติ และอะไรสันติ ใจที่ต้องสันติก่อน มีสันติสุขภายใน เห็นไหมตรงคำสอนนัตถิสันติ ปรังสุขขังนี่ไง คนต้องเข้าถึงสันติภาพภายในตัวซะก่อน เข้าถึงความสุขภายใน แล้วก็คิดอยากให้คนอื่นมีสุขอย่างเรานั่นแหละ ไม่ต้องตีระฆังเลยลูก ก็บอกไปนะเมื่อวานนะ นี่ไง อย่างนี้ แล้วก็ ถ้าทำพร้อมกัน แล้วก็เข้าถึงเหมือนกันมันก็คิดเหมือนกันพูดเหมือนกันแล้วก็ทำเหมือนกันสันติภาพสากลมันจึงจะเกิดขึ้น นี่ต้องรู้จักก่อนมันอยู่ตรงไหนจะไปตีระฆังจะไปร้องเพลง มีบางชุดมาร้องเพลงร้องเพลงเกิด <laughs> สันติภาพลูกเอ้ย ให้ร้องให้คอ <laughs> แห้งเนาะ มันไม่เกิดหรอกลูกมันไม่เกิด นี่สันติภาพนะ ให้ไปร้องเพลงเถอะ ไปสวดอ้อนวอนมันก็ไม่เกิด มันต้องทำเองนะสันติภาพนี้ ให้ใจเนี่ยมันหยุดนิ่ง พุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะนัตถิสันติปรังสุขังแต่ผู้แปลที่ทำให้ง่ายก็คือพระเดชคุณหลวงปู่ หยุดนั่นแหละ <laughs> เห็นไหม เป็นตัวสำเร็จ สันติภาพ จะเกิดขึ้นนี่ไงหยุด ตั้งใจหยุด ทำใจหยุดแต่ทุกอย่างก็จะจบกันไปเลย ก็คุยกันไปคุยกันมา แล้วยังไม่ได้ร่างเลย พอถามแล้วเขาจะกล้าอ่านเลย <laughs> มันอย่างนี้นะ ก็ต้องเอาทุกคนมานั่งหลับตาเพราะเอางี้ด้วยกันลูกก็บอกไปนะ อ่ะเราก็อย่าไปขัดใจเขาเพราะเขาตีกันมาตั้ง20 กว่าปีแล้ว เอางี้ <laughs> ก็บอกโนฮาวไปเอางี้ลูกเอางี้ ก่อนตี <laughs> ต้องเตรียมตัว1 ชั่วโมง หลังตีอีก1เพื่อเราจะได้ช่วยกันแผ่ใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสันติสุข ให้เกิดสันติภาพโลก ก่อนตีทำไงก็เตรียมตัวแต่ก็นั่งสมาธิ ก่อนตีไง1 ชั่วโมง นี่ไง แล้วก็ตี1 ที <laughs> หลังจากตีแล้วก็มานั่งต่ออีก1 ชั่วโมง ถ้าลูกอย่างนี้แล้วก็สมควรที่จะไป มาเดี๋ยวจะเขียนให้ เดี๋ยวนะครับ เขาไปหารือก่อนอ้าว อีกที่อย่างนี้จะหารือ <laughs> เพราะนี่นะไม่ต้องเซลไอเดียเลยไม่ขายให้ฟรี นี่นะก่อนตี <laughs> นั่งไปสักชั่วโมง <laughs> แล้วก็ตีทิ้ง หลังตีอีก1 ชั่วโมง อย่างนี้ควรไป นี่นะ สำคัญทีเดียวแหละ ไม่ทราบตอนนี้ตกลงกันหรือยังนะ <laughs> ฮ่า